เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาเช็คการโอนเงินประกันรายได้ข้าว และไร่ละ หนึ่งพัน บาท ได้มีการโอนไปแล้วในงวดที่ สิบ นะคะ และงวดที่ หนึ่งถึงเก้า ในส่วนของโอนเพิ่มเติม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ รวม หนึ่งจุดแปด แสนครัวเรือน และเราจะมาอัปเดตกันว่าใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคย อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยเพจกวางไตรสุรีไตรสรณกุลได้อัปเดตว่าเช็คโอนเงินประกันข้าวและไร่ละ หนึ่งพัน บาท วันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ โอนอีก หนึ่งจุดแปด แสนครัวเรือน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ธกส.โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผ่านมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก แก่เกษตรกรอีกกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสามเก้า ล้านบาทนะคะ โดยแบ่งเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน ครั้งที่สาม เป็นเงินกว่า เก้าร้อยสามจุดสี่สี่ ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่สิบ และงวดที่ หนึ่งถึงเก้า เพิ่มเติมนะคะ เป็นเงินกว่า สองร้อยสิบแปดจุดเก้าห้า ล้านบาท และมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส A Mobile และ A Mobile Plus นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าผ่าน ไลน์ Official บี เอ ซี Family นะคะ กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้ทั่วประเทศ สำหรับเกษตรกรที่มีข้อสอบถามเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ หรือ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 อย่าลืมนะคะ พี่น้องเกษตรกร ชาวนาสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และใครที่ตรวจสอบสถานะแล้วยังขึ้นอยู่ระหว่างดำเนินการหรือยังไม่มีการอัปเดตใดๆ ท่านจะต้องไปติดต่อสอบถามโดยด่วนที่ กรมส่งเสริมการเกษตรที่ท่านได้ลงทะเบียน หรือธกสสาขาทุกสาขาทั่วไทยที่แน่ๆสาขาใกล้บ้านที่เราสะดวกนะคะ โดยจะต้องเช็คบัญชีรับเงินหรือรับโอนเงินจากธกสว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหว ชื่อสกุลถูกต้องหรือไม่บัญชีถูกอายัดหรือไม่เหล่านี้นะคะ หากไม่หากเช็คสถานะแล้วไม่มีการอัปเดตนะคะ ท่านจะต้องไปติดต่อธกสโดยด่วนนะคะ อัปเดตเช็คโอนเงินประกันข้าวและไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนให้ชาวนากว่า หนึ่งจุดแปด แสนครัวเรือนนะคะ อัปเดต ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า